มังกรวันนี้เราอยู่ที่ไหน น้องชินดูสิ
ที่ญี่ปุ่น
อันนี้อยู่ที่ตลาดปลาบางแสน เขาทำเหมือนญี่ปุ่นเลย น้องชินอ้ำปลาสิลูก ไหนอ้ำก่อน จับมันเลยจับมันไปจับมัน ค่อยๆลงลูก ไป ไหนลูก ปลาเหรอลูก ไหนไหนไปดูป้ายนู่นน้องชินไปดูป้าย น้องชินไปดูป้ายนู่นที่พี่มังกรเร็ว อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ทางลงรถไฟฟ้าหรือว่าไง นี่ไงรถ
รถไฟ
เป็นรถไฟความเร็วของญี่ปุ่น
ไปกันเถอะป๊าป๊า
นี่
เบิร์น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 
อ่านว่าอะไรมังกรอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรนี่ อ่านว่าอะไร
ญี่ปุ่น
อ่านว่าญี่ปุ่น
ไป
น้องชิน ไหนลูก จับดีๆนะจับดีๆน้องชินจับดีๆเดี๋ยวตกนะ รถกำลังจะออกแล้วน้องชิน จับดีๆแล้วจับดีๆเดี๋ยวรถกำลังจะออกแล้ว
ไปแล้วนะ ขับอย่างแรงเร็วๆนะ ไป
จับแล้ว อ้าวตอนนี้พี่มังกรขี่จักรยานแล้วนะ โอ้โหเก่งจังเลยขี่จักรยานอยู่ที่ไหนเนี่ยกอดด้วยกอดด้วย น้องชินกอดพี่กรณ์ด้วย กอดพี่มังกรเย้ พี่มังกรบึ้นบึ้นเร็ว พี่มังกรมาอืดอืด พี่มังกรขี่ไปเลย ถีบไปถีบไป น้องชินกับพี่มังกรไม่ยอมไปไหนนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับน้องชินกับพี่มังกร ไม่ยอมไปไหนไม่ยอมไปไหนกันเลย ไปลองไปดูตรงอื่นบ้างลูก น้องชินไปนู่นแล้ว น้องชินไปนู่นแล้วพี่มังกร น้องชินไปดูไฟแดง
ใน ฮัลโหล
น้องชินไปดูไฟแดงแล้วลูก น้องชินกลับไปนู่นอีกแล้ว ไหนลูกไปไหนลูก ไปไหนลูก ไปไหนลูกขึ้นสถานีรถไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ ไปขึ้น เอา ไปดูพี่มังกรเร็ว พี่มังกรทำอะไร พี่มังกร ทำอะไรลูก อ้าวน้องชินตกเลย
ฮัลโหลอยู่
นี่ไงลูกหยิบโทรศัพท์ลูกนี่
ฮัลโหล
เอาแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว
ติดติดติด มา
ให้น้องมั่งลูกพี่มังกรให้น้องถือมั่งลูก
ฮัลโหล ใช่ไหม
พี่มังกรให้น้องถือมั่ง
ฮัลโหลก็ชิดู
พี่มังกรให้น้องชินถือมั่งลูก น้องชินฮัลโหล น้องชินฮัลโหล
ฮัลโหลไฟแดง
น้องชินฮัลโหล ตรงนี้ที่เราอยู่คือตลาดปลานะครับเป็นตลาดปลา บางแสนนะครับมีของสดของทะเลเยอะๆเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้น้องชินน้องชิน เอ้าน้องชินพี่มังกรยังไม่ยอมออกแล้วที
ช่วยด้วย
ไหน มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วป๊าป๊ามาช่วยแล้วไป ไปเร็ว ไปพี่มังกรไปแล้วไปดูสิ น้องชินไปเดิน เดินลูกไป น้องชินจะไปไหน พี่มังกร ไหนน้องชินหายไปไหนแล้ว น้องชินจะขึ้นรถไฟฟ้าให้ได้เลย ไปไหนลูก เอาไปขึ้น น้องชินหลบพี่ก่อนลูก ให้พี่ถ่ายรูปก่อน ชิน ไปขึ้นเลยลูก น้องชินเห็นตู้หยอดเหรียญไม่ได้นะครับ น้องชินจะหยอดเหรียญให้ได้เลย เดี๋ยวแลกเหรียญก่อน
เรียนหนึ่งอันไปแล้ว
เดี๋ยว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  อ้าวหมุน
น้องชิน หมุน ได้อะไรดูสิ
ใช่ ต้น
เอาแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว เอาน้องชินนี่ไงลูก
เอล เอล
นี่น้องชินน้องชินได้แบทแมน
มันไม่เอา มันจะเอาลูกบอลสีเขียวแต่มันเอาไม่ได้
ไม่เอา จะเอาอันไหนน้องชินจะเอาไหน เอาลูกบอลสีเขียวอ่ะลูก
เอาไม่ได้
โอ้
มันเอาไม่ได้หรอก
ครับ